ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาบ้านคุณตาสอนะคะ จะมาตามโค้งสุดท้ายว่าคุณตาสอฝันบ่นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่นะคะ แต่ว่าคุณตาสอเพิ่นไล่งัวเขาคอกอยู่ค่ะงัวหลงคอก แม่ลูกมันเพิ่นไล่ต้อนอยู่นนทิยาก็เลยจะถ่ายดอกไม้ให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะ คุณตาสอว่าถ่ายดอกไม้เพิ่นเบิ่งก่อน โตเลขฝันอีกแล้วโตแดงจึ้งครึ่งว่าซั่นบ่รู้ว่าโตใดนะคะ เดี๋ยวส้มดอกไม้ไปน้ำกันก่อนโอ้ยหน้าบ้านเพิ่นนี่สวยๆพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกผัก ปลูกดอกไม้นะคะ หน้าบ้านเพิ่น นะคะ เพิ่นเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะหน้าบ้านมีผักค่ะ ของนนทิยาทายให้เบิ่ง มีสอว่าทายผักให้เพิ่นเบิ่งดอกไม้เบิ่งก่อนเดี๋ยวจะเอาตัวเลขมาให้ชมว่าซั่น เพื่อเพิ่นขึ้นหน้าจออีกนะคะเนี่ยค่ะ กะหล่ำกำลังห่อเด้อค่ะเด้อ แม่บ้านเพิ่นเลี้ยงหลานสองคนสามคนยังมีเวลาปลูกผักกินนะคะ ปลูกผักหน้าบ้าน กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็นี่ดอกไม้บานชื่นนะคะ ดาวเรือง นะคะ หน้าบ้านเพิ่นก็สวยสวยแล้วน้องดิยาจะขอดอกไม้น้ำเพิ่นไปปลูกอยู่ค่ะ เพิ่นกำลังขึ้นตัวเลขอยู่เพิ่นว่าถ่ายดอกไม้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ส้มไปน้ำกันก่อนนะคะ ปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ ที่หน้าบ้านก็ปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะ คนขยันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้นะคะ นี่ค่ะ เรื่องดอกไม้ไปพังๆซ้ำเป็นขึ้นตัวเลขให้นะคะ โอ้ย บานชื่อนี้ยังจะเป็นลายสั้นแต่พี่น้องงามๆค่ะ นะคะเป็นแต่ได้ดอกเป็นแต่เอาพันธุ์ไปปลูกให้ นะคะ
โอ้ ได้หรอ
ขึ้นหน้าจอแล้วแล้วบ่ค่ะ ขึ้นกระดานแล้วแล้วมันบ่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาไทยให้เพิ่นเบิ่งดอกไม้ก่อนอ๋อคุณตาสอบอกว่าขึ้นกระดานไว้แล้วมันบ่ค่ะ ฝันอีกมันบ่ค่ะโตแดงกึ่งครึ่งเลยบ่ตาสอ
ฝันตัวแดงอยู่ตัวแดงตัว
ฝันว่าจังไดค่ะ สัมภาษณ์ก่อนจังสิไปเบิ่งกระดาน
ก็ ฝัน นั่นล่ะฝันเห็นตัวเลขกันลาจังหวานล่ะ
บ่ค่ะ
อืม
คลิปนั่นถ้านนทิยาจำบ่ผิดคลิปนั้นนนทิยาไทยคุณตาสอไปมีเลข58กับ57กับคุณตาสอว่าเห็นเลขอยู่ต่ำๆโตสีทองเป็น22มันบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าวันนี้ฝันไหมโค้งสุดท้ายฝันไหม
เออนี่ฝันไหม อ่า
นะคะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่าคุณตาสอขึ้นป้ายให้แล้วนะคะ มาตะกี้เพิ่นบอกให้นนทิยาทายดอกไม้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมไปพังๆให้เพิ่นขึ้นป้ายแล้วแล้วนะคะ จังไปเบิ่งน้ำกันนะคะ
บ่ ได้กินเลย กินที่เที่ยงชั่วโมง
ห ญ้าก็ปลูกเองนะคะปลูกเอง คุณตาสอกำลังเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นขึ้นป้ายตัวใด ข่าวเรียงนำกันโลดค่ะ เอามาหันละ คลิปแรกกับคลิปสองเอานำกันก็ได้ เอาไว้นำกัน ค่ะได้ค่ะ ให้ตาสออธิบายก่อน ว่าโอ้โหขึ้นตัวสีแดงเลยเป็นบ่
อืม
เป็น70กับ71คุณตาสอฝันจังใดค่ะ เดี๋ยวถามก่อน
ฝัน วันที่เท่าใดเนาะสองมือที่แล้วนี่นะ
ที่หลังจากนนทิยามาสัมภาษณ์แล้ว ได้ผ่านไป2-3มื้อเลยมาฝันไหม
โอ้เดี๋ยว มือนั่น มันทายแล้ว
ค่ะ
เนี่ยมือคืนกับฝันเนี่ยมือคืนนั่นเลย
บ่ค่ะ
ถ่ายเอ๊ะคือบ่เห็นมาคือบ่เห็นมาอยู่
ก็บ่อยากมารบกวนบ่อยๆเลยว่าสิมาโค้งเดียวโค้งสุดท้ายฝันว่าจังใดค่ะเว้าให้ฟังแหน่
ก็ฝันเห็นตัวเลขที่เขาแต่ว่ามัน
ตัวเลข
จะเป็นหกตัวได้บ้านเนาะแต่ว่าจำได้แต่เลขท้าย
เลขร้อยมากคือจังใด
เลขมันเป็นอยู่กระดาษมีคนเขียนใส่กระดาษ
กระดาษ เขียนใส่กระดาษ6ตัว ตัวสีแดงบ่
ตัวสีแดงแดงเบิดทั้งหกตัว
แม่มันบัดนี้ตัวสีแดงทั้ง6ตัวจำได้แต่ จำได้ว่า
มันจะเป็นในลักษณะว่า หน่วยสิบร้อยพันมัน ตัวแรกมันจะเป็นเลขเก้า มันเป็นเลขเก้าล่างๆนะแต่ว่า71เห็นชัดเจน
ค่ะค่ะ บอกค่ะ
อ่า
ค่ะเว้าหมดเลยบ่ต้องกักเลข
ตัวที่แรกมันจะเป็นเลขเก้า
ตัวที่แรกนี่ตัวมันไม่เลข
หมายถึงเนี่ย
นะคะ
หมายถึงตรง
อ๋อหลักร้อย
หลักร้อย หลักร้อยมันจะเป็นเลขเก้า
หลักร้อยเป็นเลข9
ถ้าไปเป็นล่างๆเบื้องทั้งไหนก็ว่าเลขเก้า
เรา70มาจังใด
ไอ้70นั่นพันว่า พี่ชายไงที่ตายไปแล้วเราอายุ
เรามาบ่ค่ะ
70 เรามา เลยเอาอายุเรา 70มันก็เลยกลายเป็นใกล้เคียง
อ๋อ อ๋อเลข อ๋อเลขเป็นใกล้เคียง
ใกล้เคียง1กับ0มันก็ตัวเดียวกันเด้คือ 6 กับ
โค้งส
9ก็ตัวเดียวกันุ
ดท้ายคุณตาสอก็เลยให้70กับ71นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิซูมให้เบิ่งนะคะเด้อ
นั่นนะ
นะคะโค้งสุดท้ายนะคะคุณตาสอว่าเห็นเลข6โตแมันบ่ค่ะ
ครับเห็นเลข6ตัว
เลข6โตจำได้แต่2โตท้าย
2ตัวถ้าจำได้ชัดเจนว่า71
อ๋อจำได้ชัดเจนว่า71
แต่ว่า
หลักร้อย
หลักร้อยก็เป็นล่างๆอยู่เลขเก้าเลยคิดว่าจะเป็นเลขเก้าเลย
เพิ่นว่าหลักร้อยเป็นล่างๆอาจจะเป็นเลข9นะคะเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นก็เลยเอาว่าตัวชัดๆนี่คือ71ขึ้นให้นะคะเนี่ยค่ะขึ้นป้ายเป็นความฝันของคุณตาสอเลข6ตัว จำได้เขาเจ้าเขียนไว้เลข6ตัวจำได้ ชัดเจนคือ2ตัวคือ71นะคะหลักร้อยเพิ่นว่า อาจจะเป็น9นะคะล่างๆแต่ว่า70นี่อายุพี่ชายเพิ่นนะคะ
เพิ่นเสียไปแล้ว
เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาอายุเพิ่น70นะคะเพิ่นก็เลยขึ้นป้ายว่าโค้งสุดท้ายนี่สองหางนี่เด้อค่ะเด้อ เป็น70กับ71นะคะนนทิยาอธิบายละรอบนะคะ แล้วลองลงมานี่เป็นโค้งแรกนะคะที่นนทิยามาถ่ายคลิปคุณตาสอโค้งแรกที่คุณตาสอฝันว่าเลข22ยุพื้นนะคะ หลานเพิ่นห้องนะคะ ยุพื้นดินนะคะเป็นว่าเป็นตัวสีทองคือเลข22เนี่ยนะคะ ตัวสีทองเป็นเลข22แล้วก็57นี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักเลขตัวเก้านะคะเพิ่นก็บ่อยากทิ้งเพิ่นก็ย่านมันออก57นะคะ58เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่น ได้หอยโข่งนะคะเพิ่นก็ตีเป็น58
อยู่หลังบ้าน
ยายมือนะคะบ้านข้างกันกับบ้านตาสอเอาอยู่ใกล้ๆนี่คุณยายถือน้ำเพิ่นจักเสียบ่เพิ่นขึ้นป้ายงวดนี่งวดที่3ด้วยนี่
บ่ได้ถือบ่ได้ถืองวดว่างนังหันที่ผ่านมา
ก็เห็นเพิ่นขึ้นอยู่มันบ่ค่ะ
ก็เห็นแต่17เพิ่นซื้อ
บ่ค่ะ
95นี่บ่เห็น
บ่ค่ะ
คันเห็นก็ถือน้ำกัน
เพิ่นขึ้น57กับ59ได้งวดที่ผ่านมานี่ขึ้นไป
เอองวดที่ผ่านมา
งวดนี้ย่ายยองมาเบิ่งแล้วสิบ่ให้พลาดเลยแม่นบ่นี่
แม่น
<laughs> คุณยายมือ
มันใจ
ตัวใดยายมา
มือขึ้นนี่ล่ะนั่น
ตัว71นั่นบ่
70 71
อ๋อยาย
มันใจน้ำเพิ่น
นั่นเพิ่นแม่บ้านเพิ่นว่าขนลุกว่าซั่น เพิ่นว่าขนลุกยายแล้วว่าแล้วมั่นใจ70กับ71แล้วยองมาเบิ่งแล้วนะคะงวดนี้สิบ่ให้พลาด ค่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณตาสอนยายสอน เลข70กับ71นี่ยายสอมั่นใจตัวใดค่ะ
มันใจ71
มั่นใจ71ที่ว่าเขาเจ้ามาเขียนให้เลข6โตนี่
แม่นแม่น
เลข6โตจำได้แต่71มั่นใจ71ตัวสีแดงเลยบอกค่ะเพิ่นเขียนให้ตาเขียนเลขตัวสีแดงจำได้71ซื้อไว้ไปบัดนี้ลอตเตอรี่
บ่ได้ซื้อหยังบ่ได้ซื้อเลย
ให้ FC ซื้อติ
อันนี้ซื้อล่ะ
กับแม่บ้านมันบ่ค่ะส่วนมากยายสอนี่จะให้แม่บ้านซื้อนะคะเนาะ
คันเรามักเราก็ซื้อบ่มักก็แล้วไป เท่านั้นล่ะข้าที่ได้ที่ก็ได้ที่เก่า
ระหว่าง คลิปแรกมันเป็น22เนาะ
มันเป็น
ตัวสีทองกับคลิปนี้นั่น เป็นตัวสีแดงเลข6ตัวจำได้แค่71เนี่ย อัน22กับ71นี่มั่นใจตัวใดค่ะ
บ่เคยฝันเห็นสีทองเออมันจะมาฝันเห็นตะกี้ มันบ่ทันได้ฮู้ว่ามันเคยออกบ่
ค่ะ
แต่ว่าสีแดงมันฝันแดงนั่นหมายถึงออกนั่นนั่นบัด
บ่ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
ก็เลยมั่นใจ71ตินี่
71 ขั้นเคลื่อนน้อยเดียวกัน1กับ0ก็ตัวเดียวกันละ
อ๋อก็เลยเขียนให้70กับ71เพราะว่าฝันว่าพี่ชายตายแล้วกลับขึ้นมา
พี่ชายตายพี่ชายมาหาก็เลย70อายุ70ปี
ค่ะค่ะ
ก็เลยคิดว่าบ่ไกลกันนะเลยกันนี่
ค่ะก็ให้สองคู่เนาะ
สองคู่สองหาง
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายนี่ก็คือ70กับ71เนี่ยนะคะเนาะ
แม่น
นะคะ อนนทิยา
จังได้กับซื้อไว้เด้อ มีโชคมีหมานให้มันหมานทุกคน
ค่ะ
งวดหน้าขันดอกอีหลีงวดหน้าก็งวดที่มาก็จังว่ากันไหม
ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่เนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าสิออกตัวใดก็ให้เป็นแค่แนวทาง
แม่น บ่มีผู้ใดรู้
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่3ที่คุณตาสอขึ้นป้ายเนาะ
งวดที่สาม งวดที่สามแล้ว
เพราะว่างวดแรกนนทิยาบ่ได้มาถ่ายถ้ำที่36กับ37ก็ออก36งวดที่ผ่านมานี่ก็มาถ่ายคลิปอยู่เนาะ เอาลงตาช่องใหญ่มี57กับ59ก็ออก59งวดนี้เป็นงวดที่3เฮาก็ค่อยติดตามน้ำกันเนาะพ่อใหญ่เนาะว่าสิเขาหรือจะไกลเคียงนะคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกรอบนึงนะคะ นะคะโค้งแรกมี58 57กับ22นะคะโค้งแรก โค้งที่สองนี่คือโค้งสุดท้ายนะคะคุณตาสอฝันเห็นเลข6โตจำได้แต่2โตท้ายนะคะ2โตท้ายคุณตาสอว่า71ชัดเจนเลยนะคะโตหลักร้อยเนี่ยเป็นล่างๆบ่รู้ว่าเป็นเลข9บ่นะคะ แต่ว่า70นี่เป็นอายุของพี่ชายคุณตาสอนะคะเพิ่นฝันว่า พี่ชายเพิ่นกลับมาหานะคะเพิ่นตายแล้วตอนที่พี่ชายเพิ่นตายอายุ70ปีนะคะ สรุปเลยโค้งสุดท้ายของคุณตาสอก็มี70กับ71เนี่ยนะคะขึ้นกระดานให้ชัดเจนเลยนะคะของคุณตาสอนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ คือมี70กับ71เพิ่นอาจจะว่าเป็นใกล้เคียงกันนะคะเพิ่นก็เลยขึ้น2ตัวเลยคือ70กับ71นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อนนทิยาจะซูมให้เห็นทั้ง2ตัว ทั้งคลิปแรกโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะคะน้ำกันเลยนะคะ อันนี้คลิปแรกนะคะโค้งแรก อันนี้โค้งแรกคือคลิปแรกนะคะของคุณตาสอ อันนี้โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายคือคลิปที่2คือคลิปมือนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ค่ะโศกโศกมันมันสวัสดีค่ะ